เพิ่มขึ้นในปีนี้จริงสิก็รับเครดิตเงินคืน3
สวัสดีเช้าวันพุธที่สดใสนะฮะ วันนี้ต้องเป็นวันที่ดีมากๆเลยเพราะว่าผมจะตอนนี้เนี่ยผมมากับเตยครับ มารับผล Visa นะฮะ อยู่ที่สถานี BTS นานาครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปในตึกกันนะไปรับ Visa กันไป และผมกลับมาที่ห้องแล้วฮะ คือตอนแรกเนี่ย ผมได้ Visa มาใช่ไหมครับ แล้วก็เขาก็ใส่ซองมา แล้วเราก็ ทำการถ่ายครับ ก็คือว่าถ่ายเนี่ยก็ลุ้นไปกับผมเลย แล้วทีนี้เนี่ยถ่ายไปเนี่ย ปรากฏว่าถ่ายเสร็จเรียบร้อยไม่มีเสียงฮะ เสียงหาย แล้วก็แบบ มันเป็นจังหวะเดียวคือแบบว่าผมทำไม่ได้ ให้ผมไปถ่ายใหม่มันทำไม่ได้ครับ เพราะว่า มันเป็นความรู้สึกแรกใช่ไหมที่แบบว่า ลุ้นพาสปอร์ตอะ ก็เลยไม่มี ช่วงลุ้นมานะฮะ แต่ก็ตอนนี้เนี่ยผม ก็ได้ Visa มาแล้วนะ นี่พาสปอร์ต2เล่ม อันนี้เป็นของพี่กัน ก็นี่ได้ประมาณนี้มา แล้วของผม ก็ประมาณนี้นี่ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ทำการลุ้นพาสปอร์ตลุ้น Visa ธรรมดา แล้วก็ เสียดายฮะไม่ได้ถ่ายช่วงลุ้น Visa มา เพราะว่ามันไม่มีเสียงครับ คือมันมีแต่ภาพ แล้ว โอ้โหผมเซ็งมากจริงๆผมเซ็งมาก แล้วก็เลยหงุดหงิดนะฮะกลับมาที่ห้องเลยไม่ยอมไปเที่ยวไหนเลย มันเซ็งนะฮะ เพราะว่ามันเป็นจังหวะเดียวที่แบบ ลุ้น Visa นะอย่างนี้ ก็เลยไม่อยากถ่ายใหม่นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาที่ห้องเนี่ยก็อ่านหนังสือฮะ นี่ก็ชีตเดิมๆฮะ มีสอบวันศุกร์ ก็เหลืออีก2วัน เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็ จะไปอ่านหนังสือกับเพื่อนฮะ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะมาอ่านหรือเปล่านะ
อะไร
ยิ้มอะไร โอเคฮะ ก็อ่านหนังสือเสร็จแล้ววันนี้เวลาประมาณ ตี 1นะฮะ ผมง่วงนอนมาก ต้องขอตัวไปนอนนะ ไม่ไหวแล้วอ่านหนังสือ มึนหมดแล้วฮะ แล้วพรุ่งนี้ผมก็จะไปอ่านหนังสืออีกรอบนะฮะ ก็ คงไม่ทำอะไรนะฮะ ไปนอนดีกว่า งั้นก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดี บ๊ายบาย